พิว
โอ้ยทำไมเสียงเอฟเฟกต์มันดังอย่างนี้ ดังกว่าเสียงไมค์ นี่มันอัพแพดอะไรของมันเนี่ย
พี่แชมป์
แชมป์เปิดไมค์เปล่า
พี่
แชมป์ เสียงหายไปแล้วครับ
พี่ไม่พูดผีไปหลอก
ไม่ใช่ไม่พูดถ้าทางจะมีปัญหาเน็ตหรอมั้ง
ได้ยินไหม
เออได้ยินละ
โอ้ เสียงมันขาดหาย
ถ้าช้าไปกว่านี้เดี๋ยว
อืม
หนูเป็นผีหรอก
เป็นผีละ พี่เล่นไม่เก่งนะ
อุ้ยช่างกล้าพูด
ถามพี่ด้วยนะ
ช่างกล้าพูด
จริง
ตอนนี้ผมกับลูกซองนี่ไปด้วยกันไม่ค่อยได้เลย
หนูว่าลูกซอง หนูยิงแล้วหนู
ทำไมมีความรู้สึกว่ามันยิงยากขึ้นกว่าเดิม
ตายก่อน ตายก่อน ตายก่อนฆ่าคนอื่น
เมื่อก่อนนี้ชอบลูกซองมากเลยปุ้ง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 โอ้ยยังไงก็ได้ เล็งหัวเจาะหัวตอนนี้เจาะหัวนี่ล่อสามมักกันยังไม่ตายเลย
ๆอืม
กระเป๋าสอง
ไม่มีคนตามเรามาเนี่ย
แหม
ผมได้สโคปเก็บความร้อนไปประมาณ3 อัน4 อันแล้วเนี่ยตอนนี้
ลงถึงพื้นปุ๊บถามหาคนทันทีเลย
โอ้ยมีแต่ปืนคาแล้วจะไปสู้กับใครวะปืนคาเนี่ย มันจะคาที่ซะก่อน
เป็นคาที่ไหน คาที่อะดิ
พี่นันหนูโอบน้อง
คา98เนี่ย เอาเปล่า
เอาแต่หนูยังไม่มีปืน โหพี่นันถ้าแบบพี่นันยิงหัวได้ยิงตู้มพี่นันจะโคตรสะใจเลยหนูบอกให้
กระสุน
เอาไปเลยพี่ก็ไม่มีปืนแต่ว่าพี่ก็ไม่ค่อยอยากใช้
จริงๆนะ
เป็นไปได้ก็จะไม่เลือกมัน เกาะสอง
โหตั้งแต่แบบ
โอ้ยทำไมหมู่บ้านนี้มัน
ยิงแบบพี่นัน
ถ้าผมใช้คานะผมใช้มือเปล่ายิงมันดีกว่าต่อยมันดีกว่า
ต่อยมันดีกว่า
นี่ดูเขาพูด
เอาจริงๆ
มันจะตายก่อนไงต้อง
เฮ้ยพี่แต่
ถ้าได้คาจังหวะนี้คือแบบ
ใช้หมัด
นี่กระเป๋าสองอยู่ข้างบน
พี่ถ้าแบบโดน
มีลูก
เป่าสองได้แล้วผมตอนนี้ผมขาดอาวุธอะผมไม่มีอาวุธเลย
พี่ก็ตายแต่แบบถ้าแบบ ไอ้
นี่ไง
ไอ้นี่มันเอาไ
มี UMP
โอเค
ว้จัดการสายซุ่ม
AK ก็ยังดี
กระเป๋าสองสองใบ
โอ้ทีจะได้ AK ก็ได้ AK สองกระบอกเข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย ใครเอาไหม AK
ไม่เอา AK
โอ้
ได้ฟาร์มาแล้ว เดี๋ยวผมเลาะระวังบนให้
หาปืนชาร์จกัน
แต่ก่อนหนูบ้าสไนมาก
ไปด้วยไปด้วยแชมป์ ไปมิ้นไปกัน
ไปเขาใหญ่
ตามพี่แชมป์ไป
หนูว่าสไนมากๆแต่ว่าตั้งแต่แบบเล่นกับพี่นันมานี่สับสโคปรัวๆเลย
สับเป็นยังสโคป
พี่ก็สับตามแชมป์มันนั่นแหละ
โดนละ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 ข้างบนมีคน ข้างบนหอคอยมีคน
หนูติดนิสัยสับสโคปอะ เริ่มไม่เล็งหัวแล้ว
มีคนมีคน
ไหนพี่อยู่ไหนอยู่ไหน
น่าจะเป็นบอทนะ
เดี๋ยวหนูจะโชว์ค้าให้ดู
ล่วง
เนี่ย
แต่แบบโอ้ยกระทะนี่ว่ะ
แตกแล้ว
บอลอะไรเต็มสีส้ม
บอทแน่นอน
นอนนี่
โอ้ยสโคป2กับอินฟราเรดใช้อะไรดีวะเนี่ย
เอาสโคปสี่ไปไหม
ไม่ แชมป์ใช้เถอะ ถ้าเหลือถึงจะเอา
เยอะแยะมานี่มา นี่นี่นี่มาดู
ว้าวได้นี่แล้วได้นี่แล้วสโคป4มีเหรอ
มานี่มานี่มาดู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 ของผมเพียบ
โอเค
จะเอาอะไร
เฮ้ย
ว่ามา
scope 4โอ้ดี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 ไหน scope 4
สโคปความไอความร้อน
โอ้ ความร้อนได้แล้ว
นั่นแหละ
โอ้ยมีนหัวโนหมดแล้ว
บอทแน่เลย
บอทก็ดีบอทขยัน
อุ้ยพี่นันหนูมีสโคปสี่อะเปล่า
ไม่เอา เราได้อินฟราเรดแล้ว
แอะ
ตอนนี้มีปัญหาก็คือ AK เราจะคุมมันอยู่หรือเปล่านี่แหละ ดีดสุดๆต้องใจเย็นๆยิงช้าๆ ถ้าบอทตรงนี้จะต้องโดนฟาร์มแล้ว เกาะ2 2ตัว
อยู่ไหนข้างบนเหรอ
ยา M79 ใช่ไหม
หนูเล่น M79 หนูเอามาฆ่าตัวตาย บางคนเขาเล่นเก่งเขาก็เล่นเก่งก็จริง
นะ
แบบ ไอ้ตรงที่เขาแบบน่าจะยิงโดนตัวเองแต่กลับไม่โดนคือ
ที่ ไม่โดนใช่มันดันปิว เนี่ยด้านหน้า
เป็น
ที่หนู
เนี่ย
ปืนที่น่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก
M79
ตั้ง
ใช่
ตั้งตายิงมันเต็มที่แต่มันเข้าตัวเองเต็มๆเลย
วันนี้ขับรถไล่ชนปรากฏว่าชนจนได้ที่หนึ่ง
เพื่อคนอื่น
นั่นนะอุ้ย M79 มี2กระบอกว่ะ
เก็บลูกไว้เก็บลูกไว้ใช้เลย
ครับ
จะไม่ลูกขนาดนั้นใช้เลย
ผมจะใช้เลย
แค่วิ่งลงเขาก็บาดเจ็บโถ่เอ้ยอ่อนแอว่ะ
นั่น <laughs>
ไม่รู้จะเอามาฆ่าตัวตายหรือเปล่าเล็งไม่ค่อยจะแม่นกับเขาเลย
เราจะตกแมปปะเนี่ย
<laughs> มันมีอยู่ครั้งหนึ่ง พี่ตีพี่มี4 คนนะ ของมันมีตัวเดียวมันฆ่าไป3แล้วเหลืออีก1พี่ก็ล้มไปละ มันก็ใช้ระเบิดเฟียง
เจอคนเหรอ
1 คนนะมันโดนลุมอยู่อ่ะแต่ว่าเราโดนเรากลายเป็น1 รุม 3เอ้ย1 รุม 4
อืม
ปรากฏว่า มันก็เฟี้ยงระเบิดเฟี้ยงระเบิดเฟี้ยงระเบิดปรากฏว่าระเบิดอยู่ลูกหนึ่งมันเฟี้ยงมันติดกำแพงมันตายโอ้ยดีนะมันฆ่าตัวตายเองไม่งั้นเราตายยกตี้
อืม
เพราะไอ้คนสุดท้ายยิงมันเล่นไม่เป็น คนอื่นดันอยู่ใกล้ๆมันเล่น M79 อัดเข้ามา ใครจะคิดว่ามี M79 เกิน3 ลูก
ใช่
เห็นมันยิง3แล้วก็
แต่ผมคนหนึ่งอะถ้ามีไม่ถึงห้าลูกผมไม่ใช้
ผมก็เลย วิ่งชาร์จ ที่ไหนได้เข้าไปโดนลูกไอ้เพื่อนอีกคนนึงก็นึกว่ามีแค่3เข้าไปใกล้เคียงกันโดนอีกลูก เหลือตัวสุดท้าย
โอ้เพิ่งได้เกาะสอง
เปลี่ยนปืนละ
เพื่อนไปไหนกันหมดเนี่ยเอ้า
แต่ก่อนใครบอกว่าไม่มีความคิดจะขับตุกๆเนี่ย
ได้เกาะสามแล้ว
<laughs>
เอ้าเพื่อเรา อยู่ตรงนี้นี่เอง
กระเป๋าสาม อุ้ยตุ๊กตุ๊กมวยมันขับเร็ว
นี่เอารถปิกอัพนี่ไปขับดิ
เบื่อแล้วพี่รถไปครับ
อยู่ในโรงเก็บรถ
เปลี่ยนบรรยากาศ
เอาตุ๊กๆขับเดี๋ยวตายกัน
โอ้ตุ๊กตุ๊กปิดได้แค่81เอง
แชมป์ได้เก็บลูกอมยัง
ได้แล้ว
ครบ6แล้วเหรอ
เอาไปแลกของเหรอ
ใช่เราจะเอาชุดช้าง
เอาเหรอ
ได้วันละ2 ครั้ง
เด็กเกาะสามเกาะสามตรงนี้เกาะสาม
พี่นัน
ก็3ได้แล้ว
พี่นันพี่นัน พี่นันมามองไม่เห็นนะ
มาก็3แล้วเม่น
หนูมีแล้ว
อ้าวงั้นเพื่อน มาเอาเร็ว เกาะ3
วันอังคารนี้จะหนีเที่ยว ไม่ไปโรงเรียน
อ่ะแล้วพรุ่งนี้มีเรียนหรอ
มีพี่แต่มันเป็นวิชาเบา
วิชาเบาๆมีด้วยนะวิชาอะไรนะวิชาเบา
แล้วตื่นกี่โมงวิชาเบาๆแล้วตื่นกี่โมง
ๆดนตรีอย่างนี้ น่าเบื่อ หลับก่อนพอดี เออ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 ใครยิง
เรียนยากไหมวิชาเบาๆเนี่ย
<laughs> ดนตรีไงพี่ สองคาบแล้วก็อะไรอีกไม่รู้ลืม
เอาเหรอ
อืมเขายิงกัน หนูมาขับรถชิว
เหลือ 12คน เก็บของเพิ่มนะคราวเนี้ย
ในบ้านอะ
airdrop เนี่ยไม่มีคนแน่นอน
วิเล็บตรงตรงกลางหมดเลย
น่าจะเป็นบอทอะเพราะว่า ผมขึ้นรายชื่ออะ เบอร์สามไม่มี
ใช่
เบอร์สามเป็นบอทป่ะ
เบอร์สามเป็นแบบนมใหญ่อะเบอร์สามชื่อนมใหญ่
เป็นบอทหรือเปล่า
อืม เออมันยิงหนู
มีบอทร่วมทีมเราด้วยเหรอ
ไม่รู้
มันยิงหนู
AW
ตายแน่
ไม่เติมเลือดด้วยผิดปกติ
เขาไม่มีหรือเปล่า
ไม่มีไมค์เหรอ โทรศัพท์เนี่ยนะ
แต่เบอร์สามวิ่งตามผมตลอดเลยนะ
อ๋อโอเค ไปกับแชมป์ใช่ไหม
ๆตายแน่ๆตายแน่ๆโอ้โหไปคนเดียว
เพื่อนไปไหนวะ
ไปอยู่ไหนอะมิน
ไปบอกมาแล้ว
อืม
เบอร์สามไม่ใช่บอทหรอกถือกระทะวิ่งอะ
อ๋อโอเค
พูดไม่ได้เฉยคนกลัวเมีย
อุ้ยเรียบร้อย
เอา
นั่นแหละ
เป็นไรล่ะ
เจอแชมป์สองแล้วเนี่ย
สะดุดอะไร
เจอแชมป์สองรุ่นใหม่ละ สายพันธุ์ใหม่
ทำไม บูเดียว
บอกให้ขับแค่วนๆแถวนี้ไปอาละวาดแถวนู้น
ไม่ใช่ <laughs>
มีวิอีกคนวิก็เล่นเล่นมาแนวแชมป์เลยไม่ได้เลยเจอคนนี่ไม่ได้บุกเข้ากลางขัน <laughs> ไม่มีการวางแผนล่วงหน้า
คือสี่ก็สี่อ่ะเข้าใจปะ
โอ้
ตายเป็นตายอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่สนใจ บอกเดี๋ยวใจเย็น
พูดได้ไม่ได้ก็ไม่รู้อะ
ถ้ามีหนึ่งจะลุยลุยไปถ้าเผลอเข้าไปมีสองก็ ต้องพยายามหน่อย แต่ถ้าเกินสองให้ยิงไปถอยหลังไป
เมื่อกี้สองตี
แต่ถ้าเราเยอะ
สอง
แล้ว
กว่าเรา
ตี้
ไม่เล็งหนูคนเดียวนะ
ยิง เราค่อยๆดัน
มันเห็นแต่หนูคนเดียวอ่ะ พาแย่งกันยิงวิ่งยิงแล้วโอ้โห หนีเสือปะจระเข้
อ้าว
หนูไปนอนแล้วพี่นันดึกแล้วอ่ะ
โอเค
รีบไปไหน
มัน
ยังไม่ดึกเลย
มันจะเที่ยงคืนแล้ว
แค่เที่ยงคืนเอง
<laughs> แล้วพี่แชมป์มาพี่แชมป์ไม่ไปทำงานเหรอ
วันนี้พี่ทำงานบ่ายค่ะ
โอ้โหเห็นไหมเวลานอนเหลือเฟือ
ยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้า ใครใช้ไอ้นี่เปล่า
ใช่พี่
ใครใช้ไอ้ ปืนระเบิดเปล่า
ทำไมมีลูกอีกเหรอ
เดี๋ยวลูกให้ มีนี่ไง ลูก
M79 ก็ M79 ที่พี่ปืนระเบิด
ปืนระเบิดพี่โบราณไงเข้าใจปะ
ไหน
คนแก่อย่างนี้แหละขมิ้นเอ้ย
อยู่ไหน
อยู่กับผมเนี่ย
อยู่กับผมไหน
ไหนมันไปไหนกันหมดวะ
ผมรู้ว่าผม พี่แชมป์ <laughs> ผมแปลก
โคตรเนียนอะ
ผมไม่ชาร์จนะรอบนี้ผมใช้ยิง M79 อย่างเดียวนะ
ผมเห็นคนแล้วอยู่บนเขา ใช่ไหมวะไม่ใช่กล่องศพ
มี
ผมจะไปอยู่กลางวงเลยให้พวกมันยิง
แต่ผมไม่มีไอวอลอ่ะใครมีไอวอลแชมป์มีปะ
ผมมีอยู่ลูกหนึ่ง
โอเคเท่านั้นก็รอดได้โอ้ เหลืออีก2ตัว
เฮ้ยพี่คน
เห็นละเห็นละเห็นละ
อุ้ย
ตรงไหน
เห็น มันไม่เห็นพี่หรอก
สไป
นู่นไงมันแอบอยู่
โคตรเนียนอะกอหญ้าอะไร มันมาอยู่ข้างหิน
ปั๊มแก๊สเหรอ โอ้โหเรือรัศมีวะ
ปั๊มด้วยพี่คนหนึ่ง
ยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้า
เที่ยงคืนแล้วพี่
เอาเหรอ
พี่โมค่ะ
อ้าวนมใหญ่กูไปแล้ว
เอา นมใหญ่กูไปละนมใหญ่มานี่
ปั๊ม
นมแตก
ผมวิ่งไปเสาไฟได้ไหมเนี่ย
นมแตก นมแตกอีกแล้ว
นมใหญ่ไปซะแล้วช่วยไม่ทัน นมใหญ่นะไม่มียาเลย
แชมป์คอยยิงสกัดให้ด้วย
ยานมใหญ่เพียบเลย
ไหนพี่นันบอกพี่นันจะไม่ช้า สามารถมันดีไหมพี่แชมป์
มันขึ้นไปข้างบนเหรอ
ล่วงไปหนึ่ง
อยู่ไหนอะ
เรียบร้อย
โอ้ ทำไม M79 มีก็ไม่ได้ใช้เนี่ย